ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับแมนนะครับ กับช่อง Lanlalen ครับ วันนี้ครับแมนมีเกมปาร์ตี้ดีๆ ที่จะมาแนะนำให้กับทุกคนนะครับ ก็คือเกมนี้ครับที่ชื่อว่าเกม Biss ยี่สิบ ครับ เกมเกมนี้ครับเป็นเกมปาร์ตี้ที่เฮฮามาก ไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กหรือจะเป็นผู้ใหญ่คุณก็สามารถเล่นร่วมกันได้ โดย feeling ของเกมเกมนี้ครับเหมือนประมาณว่าเราเนี่ยมานั่งนับเลขกัน หนึ่งถึงยี่สิบ มันจะมีความเป็นกลิ่นอายเหมือนแบบคุณมารับน้องอะไรเงี้ยแล้วแบบมาพูดโต้ตอบกันแล้วเราหาคนที่พูดผิดในกลุ่มของเรา หนึ่ง คน feeling จะเป็นประมาณไดฟิเซนนะครับแต่ว่าไดฟิเซนเนี่ยนับ หนึ่งถึงเจ็ด แต่เกม Biss ยี่สิบ เนี่ยนับ หนึ่งถึงยี่สิบ อ่าแน่นอนว่าจะมีความเฮฮาขึ้นอย่างแน่นอน ยกตัวอย่างเช่น สมมุติเลข เจ็ด เราจะต้องมาพูดคำว่าบุ๋มบุ๋มบุ๋มอ่าหรือเลข เก้า เราจะต้องมาพูดคำว่าค้างคาวพร้อมๆกัน หรือแม้แต่กระทั่งแบบมีการสลับเลขระหว่างเลข สิบ กับเลข ยี่สิบ ซึ่งจะทำให้เกมนั้นมีความเฮฮาขึ้นมากๆเลยครับ ก็อยากให้ทุกคนได้มาลองสัมผัสนะครับว่าเกมเกมนี้สนุกมากแค่ไหน เกมเกมนี้ครับเหมาะสำหรับผู้เล่นอายุ เจ็ด ปีขึ้นไป ใช้เวลาเล่นประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ เหมาะสำหรับผู้เล่น สองถึงแปด คนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาชมอุปกรณ์แล้วก็บรรยากาศ gameplay กันเลยครับว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์นะครับ แล้วก็วิธี setup แบบง่ายๆของเกม Biss ยี่สิบ กันนะครับ อย่างแรกนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีการ์ดต่างๆครับ ซึ่งการ์ดเนี่ยมีแค่ สอง แบบเนาะ มีพื้นหลังเป็นค้างคาวกับมีพื้นหลังเป็นพระจันทร์เนาะ ค้างคาวเนี่ยจะเป็นท่าทางต่างๆที่ผู้เล่นต้องทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพูดสี การเคาะโต๊ะ การร้องเพลง หรือว่าจะเป็นแบบการตะโกนอะไรก็ว่าไปนี่เป็นท่าทางที่เราต้องทำตามนะครับ ส่วนตัวเลขเนี่ยจะมีตั้งแต่ หนึ่งถึงยี่สิบ นะครับ ก็จะเป็นด้านหลังรูปพระจันทร์แบบนี้และสุดท้ายครับอุปกรณ์ก็จะเป็นเจมพลังชีวิต ซึ่งจะแจกให้กับผู้เล่นอ่าทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าแจกให้เท่าไหร่นะครับ ก็ให้มาดูที่ rulebook นะครับของ Biss ยี่สิบ เปิดไปที่ภาษาอังกฤษนะครับ มานั่งดูกันก่อนวิธี set up นะครับเขาก็จะบอกเราแล้วว่าเนี่ยรอบนี้แม้จะจำลอง สาม คนเนี่ยแม้จะต้องใช้ gem ทั้งหมด สิบสาม gem นะครับ ถ้า สี่ถึงหก คน สิบหก เจ็ด คนขึ้นไปใช้ ยี่สิบ gem นะครับและทีนี้เกม Biss ยี่สิบ นะครับ ก็จะเป็นเกมที่ co-op ด้วยช่วยเหลือกัน คือในเกมครับ ถ้าเพชรในทีมเราหมดเนี่ย คือเราจะเป็นเราจะแพ้ทั้งทีมเลย เพราะฉะนั้นเกมจะถูกแบ่งออกเป็นเลเวลนะครับ ก็เลเวลหนึ่งนะครับ เราจะใช้การ์ดท่าทางทั้งหมด หก ใบนะครับ ก็คือการ์ดค้างคาวแบบนี้ หก ใบ ถ้าเล่นผ่านได้ก็ค่อยไปเลเวลสองนะครับ ที่ต้องใช้การ์ดค้างคาว สิบ ใบเลเวลสาม สิบสี่ ใบนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ เลเวลสี่ ก็คือ สิบแปด ใบครับ อันนี้ก็คือวิธีการเซตโดยคร่าวๆนะครับ ทีนี้พวกท่าทางต่างๆนี่ครับ จริงๆเขาก็จะมีเลขกำกับอยู่ข้างล่างเนาะ แบบเลข สิบแปด อย่างเงี้ยนะฮะ ก็ให้เรานะครับเปิดไปดู rulebook เลยครับ ก็จะเขียนไว้ว่าเนี่ย number สิบแปด เนี่ยเขาให้ทำท่าอะไร จริงๆ คือตัวเลขพวกนี้เป็นกำกับเลยครับว่า เอ๊ะ ค้างคาวพวกนี้เราต้องบางคนอาจจะเห็นรูปแล้วยังไม่ get ให้มาอ่านดูนะครับว่าเขาให้ทำท่าอะไรนี่ก็เป็นวิธีการเซตแบบคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเรามาจำลองให้ดูนะครับว่าเราจะเล่นกันยังไง เดี๋ยวแมนจะมาจำลองการเล่นนะครับในรูปแบบ สาม คนอ่ะทีนี้เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวแมนจะเล่นโหมดแรกก่อนนะครับ ก็คือโหมดเป็นทีมเนาะเราก็จะมี สาม คนนะครับ gem สิบสาม เม็ดแล้วก็จะมีการ์ดค้างคาวตรงนี้ครับ หก อันเนาะเลเวลหนึ่งแล้วก็ตรงนี้จะเป็นการ์ดตัวเลขทั้งหมดนะครับ เริ่มต้นนะครับ ก็แมนจำลองง่ายๆก่อนเนาะคนที่ หนึ่ง สมมติแมนใช้ gem เม็ดนี้แล้วกันวางคนที่ หนึ่ง คนที่ สอง คนที่ สาม ทีนี้เนื่องจากว่าเราเล่นเป็นทีมเดียวกันเนาะเราจะสามารถช่วยกันได้นะครับ ให้คำปรึกษากันได้ เริ่มต้นครับวิธีการเล่นเริ่มต้นแรกเลยครับ เราจะเปิดการ์ดตัวเลขขึ้นมาก่อนทุกๆ รอบนะครับสองใบอย่างนี้เปิดมาปุ๊บเป็นเลข ห้า กับ สิบเอ็ดอ่ะเราก็วางเลข ห้า กับ สิบเอ็ด ไว้ก่อนอ่ะวางไว้อย่างนี้ ห้า กับ สิบเอ็ด นะครับ หมายความว่าเวลาเราเล่นครับ เราต้องพูด ห้า เป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ด เป็น ห้า นะครับ ผู้เล่นจะต้องช่วยกันจำนะครับ สมมุติคนนี้เริ่มเป็นผู้เล่นคนแรก เขาก็จะนับเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สิบเอ็ดอ่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณพูดผิดทั้งทีมนะครับ จะต้องเสีย gem ออกไปเลย หนึ่ง เม็ดอ่าสมมติผมพูดต่อเลยนะ เมื่อกี้ สิบเอ็ด หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ห้า สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อย่างนี้จะถือว่าคุณสามารถผ่านด่านตรงนี้ได้ครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณพูดผิดอย่างที่ผมบอกนะครับ คุณจะเสีย gem ไปอ่าสมมติเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมจะลองพูดผิดให้ดูเนาะอ่าอันนี้ก็ ห้า กับ สิบเอ็ด พอผ่าน ยี่สิบ ปุ๊บ เราจะเปิดการ์ดค้างคาวครับ หนึ่ง ใบ แล้วเราก็จะเปิดตัวเลขนะครับ มาอีก หนึ่ง ใบ ซึ่งเอามาทับใบเดิมเลยนะครับ ห้ามไม่เห็นใบล่างนะครับ แล้วเราก็ทบทวนกัน เพราะว่าเราเป็นทีมเดียวกันเนาะ ก็อย่างเงี้ยเราคุยกับเพื่อนเลย เอ้ยห้าสลับกับ สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ สิบสอง ให้พูดว่าบุ๋มบุ๋มบุ๋มอ่า เป็นใบใหม่อันนี้ สิบสอง ให้พูดว่าบุ๋มบุ๋มบุ๋ม ทีนี้คนที่ลงท้ายนับ ยี่สิบ รอบเมื่อกี้ที่จบนะครับ เขาก็จะเริ่มเป็นเบอร์หนึ่งในรอบถัดมา สมมติเขาเล่นต่อเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ้าว ด้านนี้พูดผิด เพราะว่าจริงๆ ห้า ต้องพูดว่า สิบเอ็ด ถ้าเกิดว่าคุณพูดผิดครับ จะเสีย gem ไป หนึ่ง gem ออกไปเลย แล้วก็คนคนนี้ครับ ก็จะเป็นคนเริ่มเลขหนึ่งใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่าเขาก็ทบทวนกันอีกรอบนะครับ ห้า สลับกับ สิบเอ็ด สิบสอง ให้พูดบุ๋มบุ๋มบุ๋มโอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ สิบเอ็ด หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ห้า บุ๋มบุ๋มบุ๋ม สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อ่า อย่างนี้จะถือว่าผ่านไปอีกหนึ่งด่านครับ แล้วเราก็เปิดแผ่นใหม่ออกมา อ่า อันนี้บอกว่าให้คุณเขียนเลขนะครับ แทนที่จะพูด อ่า เลขสองไม่ต้องพูดนะครับ ให้เขียนเป็นเบอร์สองแทน โอเคเนาะ เมื่อกี้ ยี่สิบ จบที่คนนี้นะครับ ก็เล่นต่อกันเลย หนึ่ง สาม สี่ สิบเอ็ด หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ห้า บุ๋มบุ๋มบุ๋ม สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ เกมก็จะเล่นวนจนกว่าการ์ดตัวท่าทางจะหมดนะครับ ก็เราจะสามารถผ่านตัวเลเวลหนึ่งได้นะครับ แล้วเราก็จะเล่นต่อเลเวลสองได้เลย ทีนี้อันนี้จะเป็นโหมด co-op นะครับ ซึ่งเกมจริงๆก็สนุกมากอยู่แล้ว ทีนี้ใน rulebook ครับเขาก็จะมีโหมดพิเศษอยู่ ซึ่งอันนี้นะครับเป็นโหมดที่แบบว่าเราต้องเอาตัวรอดให้เหลือตัวคนเดียวนะครับ ก็คือง่ายๆ หาผู้แพ้แค่หนึ่งคนเนาะ เราก็จะแจก gem นะครับจำนวนเท่าๆกัน สามถึงสี่ เม็ดเนาะให้กับผู้เล่นอ่าสมมุติผมจำลองให้ดูเนาะ แจก สามถึงสี่ เม็ดอ่าสมมุติแจก สี่ เม็ดอ่าโอเค เป็นอย่างนี้ อืม ทีนี้เมื่อแจกเสร็จปุ๊บครับ เราเล่นทุกอย่างเหมือนเดิมเลย ก็คือแบบนับเลขเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณพูดผิดเราจะไม่ได้ต้องเสีย gem ตรงกลางแล้ว เราจะต้องเสีย gem ข้างหน้าตัวเราเอง ถ้าเกิดสมมุติ gem ข้างหน้าเราเสียจนหมด เราก็จะเป็นผู้แพ้แต่เพียงผู้เดียวเนาะ เพราะฉะนั้นโหมดนี้จะสร้างสีสันให้กับผู้เล่นมากเลยครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศการเล่นของเกม Biss ยี่สิบ กันเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ ท้ายคลิปมีเซอร์ไพรส์ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างการเล่นเกมนี้กันครับ
พร้อมนะครับ
ใคร
เริ่มที่ผมเพราะผมยี่สิบเมื่อกี้อ่ะหนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
ยี่สิบ
สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสาม
สิบสี่
สิบห้า
สิบหก
เก้า เสียหนึ่งไลฟ์เสียหนึ่งไลฟ์
นี่ไลฟ์ไหนนี่ไลฟ์เราทั้งหมด
นี่ไลฟ์ทั้งหมดใช่ครับ
นะ
คราวเนี้ย
ผิดได้ไปสิบครั้ง
คนนี้จะเป็นคนเริ่มหนึ่งใหม่
โหเราก็ไม่ผ่านด้วยจนกว่าจะผ่าน
จนกว่าจะผ่าน
ตายแล้ว
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
ยี่สิบ
เอ็ด
สิบสอง
สิบสาม
สิบสี่
สิบห้า
สิบเจ็ด
สิบแปด
สิบเก้า
สิบ
อ่า
หมูโคตร
เมื่อกี้แค่ลองเฉยๆว่าเสียเลือดเป็นยังไง
ต่อไปนะครับต่อไปนะครับ
เสียเลือดเป็นยังไง
เลขสิบแปด
แหมติดกันจ้ะ
สิบหกก็ยังต้องเกาหัวอยู่
ใช่
อ่ะถ้าสิบแปดต้อง
สิบแปดต้องตะโกนว่าครั้ง
ตะโกนว่าค้างคาว
ทั้งโต๊ะ
แปดต้องตะโกนด้วยทางข่าวอ่ะเมื่อกี้จบที่ใคร
เมื่อกี้จบที่
พี่เมธ
เมธเมื่อกี้ไม่นับสิบ
อ่พี่เมธนับสิบพี่เมธจะเป็นคนนับหนึ่ง
โอเคหนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
ยี่สิบ
สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสาม
สิบสี่
สิบห้า
สิบหก
อ้าวไม่ใช่
มา
เอาเสียหนึ่ง
สิบหกต้องทำอะไรสิบหก
สิบหกให้เกาหัวไง
พี่เฟิร์นเกาหัว
น้องอิงต้องนับสิบเจ็ดไง
นับสิบเจ็ดไง
อ่ะเริ่มที่น้องอิง
อ่ะน้องอิง
นับหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
ยี่สิบ
สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสาม
สิบสี่
สิบห้า
สิบเจ็ด
เก้า
ข้าว
น้องอิงหมดแล้วสิบเก้าเมื่อกี้
สิบ
อ่า
โอ
เค
ผ่านอันนี้ผ่านอีกด่านใช่ไหม
ยังไม่จบจบ
ยังไม่จบเลเวล
ยังไม่จบเลเวล
เหลือด่านสุดท้ายด่านสุดท้ายของเลเวลหนึ่ง
ยังยังอีกเยอะ
นี่ไง
มันจะทรมาน
เอาหมดกองนั้นเลยเหรอ
หมดกองครับ
เจ้า
เราเราไม่เราไม่ต้องพูดหรอกไม่ไม่เข้าเลยทำแค่นี้พอ
โกง
เมื่อกี้จบที่น้องเอง
น้องอิง
จบที่น้องอิง
คนแรก
นับสอง
สาม
สี่
อะไรเรา
จะใส่หัวพอพูดทำไม
สี่
สี่ต้องใส่หัว
เอาไว้
ใส่หัวครับ
ทวนไหม
จำได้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 อยู่
ง่ายนิดเดียว
หนึ่ง
สอง
สาม
ห้า
หก
รู้พูดก่อนเจ็ดลืมลืมเองหมดเลยกูหนึ่ง
สอง
สาม
ห้า
หก
แปด
เก้า
ยี่สิบ
สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสี่
ไม่ใช่
เอาเฉยไหม
อะไรวะแย่แย่แย่
เหลืออยู่สี่เราจะมาตายตอนสุดท้ายไม่ได้
เลเวลหนึ่งเฮ้ย
อ่ะเปิล
สอง
สาม
หก
แปด
เก้า
ยี่สิบ
สิบเอ็ด
สิบสอง
กระซิบจริงๆกระซิบอะไรนะ
เด็กเขาก็ใสๆอ่ะ
ใช่อะไรนะไม่ได้ยิน
ต่อต่อเลยต่อกระซิบแล้วอะไรต่อ
กระซิบ
หนึ่ง
ไม่ใช่
เริ่มไปแล้ว
ต่อเลยต่อ
ได้ได้ได้
อ่ะหนึ่งเลย
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สาม
ห้า
หก
แปด
เก้า
ยี่สิบ
สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสามสิบสามสิบสาม
สามกระซิบ
กระซิบกระซิบกระซิบ
สิบสามจ่าถูกต้อง
อ่ะเอาใหม่
อีกแล้วไป
สอง
สิบหก
สาม
สี่
ไม่ใช่อะไรหรอก
กูยังไม่ได้ตั้งสติเลย
ไม่รอดแน่เลยแก๊งเนี้ย
นี่ นี่เม็ดเดียวแล้วนะ
ไม่รอดแน่แก๊งนี้
เม็ดสุดท้ายแล้วนะ
เหลือเม็ดสุดท้ายจะวินหรือจะ
กู กูกำลังคุยกับมันอยู่เลยกูเล่นเลยเหรอ
อ่ะ
เอาจริงนะเอาจริงนะ
อาเจนะเจนะ
ดีนะ
อีกแล้วอี
เดี๋ยวเม็ด
ดีนะ
กรอบ
เดียวนะ
เม็ดสุดท้ายนะตั้งใจนะ
รอบสุดท้ายหนึ่ง
สอง
สาม
ห้า
หก
แปด
เก้า
สิบสิบสิบ
เก่ง
เรียบร้อย
เก่ง
เรียบร้อย
เม็ดสุดท้ายไปแล้วจ้า
ไปแล้ว สรุปเราไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านไม่ผ่านเรื่องหนึ่ง
ตัดตัดตรงไอ้บอกว่าหมูออกได้เลย
อ่ะเมื่อกี้เราเล่นโหมดแรกไปแล้วเป็นโหมดแบบ basic ช่วยเราเล่นโหชิวๆขำ
ใช่สบาย
สบาย
ๆอันนี้เราเล่นเป็นโหมด
นะแต่บอกว่า เป็น variant ครับผมตัวใครตัวมันบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยเอาจริงแบบสุดๆ
นี่แต่ถ้าเราเล่นแบบเป็นแค่คะแนนขำๆมันแบบคนแพ้มันต้องมีอะไรหน่อยป่ะเออมันต้องมีอะไร
ใช่ไหมมันไม่ตื่นเต้น รอบนี้เนี่ยบอกเลยว่าเรามีบทลงโทษด้วยไอ้
เฮ้ย บ้าน่ะไม่จริง
มึง
เฮ้ยไปเตรียมมาตอนไหนอะ
มึงเกิด
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นใหญ่ไปใหญ่ไป
มึงเอามึงเอากูดาวมากเลยตอนนี้ บอกว่ามีบทลงโทษแน่นอนแต่เดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์ว่ามันคืออะไรนะครับเพราะนั้น
อ่ะเดี๋ยวเราเราจะมีชุด costume พิเศษ
อ่า costume costume พิเศษ
อ่ะมา
มาเราจะเริ่มยังไง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
มีเพชรคนละกี่เม็ดเริ่มต้น
เริ่มต้นเรามีเลือกมีคนละสี่ นะครับพลาดหนึ่งครั้งเสียหนึ่งเม็ดโอเคพลาดหนึ่งครั้งเสียหนึ่งเม็ดนี่
ถ้าเสียครั้งพลาด
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดเลขเปิดเลข
ครบหมดก็เตรียมไปเซเว่นได้เลย
ไปเซเว่นกับชุด costume สุดน่ารักบอกเลยว่า
ไปเซเว่นได้เลย
บอกเลยว่าคึกคัก
ไม่น่าเชื่อไปเตรียมกันมาตอน
บอกเลยว่าแค่อันแรกเนี่ยก็ peak แล้ว สิบสามกับสิบสี่มาทำไม
เฮ้ยสลับเลขกันโอเค
ติดกัน เฮ้ยจะสอบเลขนี้ชิดนี้เดือดนะบอกก่อน
เอออันนี้มันติดกันไง
เริ่มที่ใครดีกว่าอ่ะอ่ะ เริ่มที่ใคร
อยากยังอยาก lady first อยู่ไหม
ไม่
Lady first
เฮ้ยหนึ่งมันง่าย
ไม่เอา
เออหนึ่งมันง่าย
เอาไปก่อน
อย่าเลย
งั้นหนึ่งละกันพี่หนึ่งก่อน
อ่าได้
พร้อมนะครับหนึ่งสองสามหนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หกอย่าเร็วมากสิ
เจ็ด
เก้า
สิบ
สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสี่
สิบสาม
สิบห้า
สิบหก
สิบเจ็ด
สิบแปด
สิบเก้า
ยี่สิบ
โอ้
เฮ้ยไอ้จีพวกนี้มันตะกุตะกักจริงๆนะ
อ่ะเราเปิดเราเปิดเลขก่อนเราเปิดเลขอ่ะเปิดเลขที่จะโดน
เปิดเลขก่อน มา
โอ้โห
สิบหก
รอบนี้สิบหก
สิบหกเฮ้ยอะไร
ให้ร้อง
ขันร้องมันไก่ฮะกระตักเนี่ย
ให้เราเป็นไง
ทำเสียงไก่
อ้าวรอบนี้ก็มีไก่ว่ะ
หูเดี๋ยวนะสิบสามสิบสี่สิบหกเลยเหรอโอ้โห
โอ้ยสิบสี่สิบสามสิบสองกระแทกเลยอะ
สิบห้าก่อนสิบสามสิบห้าก่อน
สิบห้าสิบห้าสิบห้า
ก่อน
เมื่อกี้จบที่
ผม
อ่ะไป
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
สิบ
สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสี่
สิบสาม
สิบห้า
สิบเจ็ดแปด
สิบเก้า
ยี่สิบ
เอ้ยยังไงอยู่ยังไงอยู่
ยังไงอยู่
กระจอกมากห้า
ห้า
อ่า
รอบนี้ห้าห้ากับอะไร
เริ่มมาหาแล้ว
ห้ากับยกมือบอกเลยว่าเวลาใครยกนี่กัน
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
สอบต้องมาแน่นอน อ่ะเมื่อกี้จบที่
มา
หนู
อ่ะเฟิร์น
หนึ่ง
สอง
สอง
ก่อนเลย
ไปก่อนเลย
ไปก่อน
ไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลย
เรียบร้อย
ยังยังไม่ทันได้ไปไหนเลย
เรียบร้อย
รีบรีบจัดจัดนะ
เฮ้ย สูตร
บอกเลย
มันอยากได้เลขหนึ่ง
เอ
เออ
เออ
อ
หรอ
อ๋อ
เป็นแผนเป็นแผนเป็นแผน
เป็นแผนเป็นแผน
เป็นแผนใช่ไหม
คิดอย่างนั้นจริงเหรอ เอาใหม่ หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
สิบ
สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสี่
สิบสาม
สิบห้า
สิบหก
กระต่าย
no
เฮ้ยนี่หน้าไปเมื่อกี้นึกว่าไอ้กูเหรอ
เฮ้ยพี่เมนรีบว่ะพี่เมนรีบว่ะ รีบว่ะเฮ้ยสงสัยอยากไปเซเว่นสงสัยอยากไปเซเว่น
โอ้ ภาพคอสตูมลอยมาแล้วอ่ะตอนนี้
เตรียมชุดรอแล้วชุดลอยมาแล้ว
เอ๊ะ
ทวนหน่อยไหมทวนหน่อยไหม
ทวนเออทวนทวนกดได้นะ
เดี๋ยวนะสิบหกคือกระตาใช่ไหม
สิบสามสิบสี่สลับกันแล้วก็สิบหกกระตากห้า
อ่า
อ่า
ชูแขนอ่า
อ่าชูแขนอ่า
โอเคจำได้แล้วสิบหกต้องอยู่กับกูแน่ๆกูจำสิบหกแล้วล่ะรอกระตากแล้ว
ไป
สิบหกกระตากกูหนึ่งใช่ไหมถ้ากูหนึ่งสิบหกกูกระตากโอเค
อะไรวะเนี่ยอะไรมันข้อมูลเต็มหัวหมดละ
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
สิบ
สิบเอ็ด
สิบสี่
สิบสาม
สิบห้า
กระตาก
สิบเจ็ด
สิบแปด
สิบเก้า
ยี่สิบ
พี่เมนหนึ่งอีกแล้วเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่พีหนึ่งสิบเจ็ด
โอ้
โอ้ ใครสับไพ่ไอ้สับการ์ด
แถวนี้ติดติดกัน
สิบเจ็ด
มอเป็นวัว
เป็นวัวสิบเจ็ดเป็นวัว
ไอ้ร้องเป็นวัว อ่าสิบเจ็ด
สิบหกกระตักสิบเจ็ดบอ
เจ็ดหมอ
อ่า
เออไก่เสร็จวัวต่อโอ้ย easy
เออ
เออ
เอานะ
กูไม่น่ารอด เดี๋ยว
ยัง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 
ไอ้กูทำใจก่อนไอ้กูทำใจก่อนกูกูมีเลือดแค่หนึ่งกูมีเลือดแค่หนึ่งเดี๋ยวนะ
เออ หายใจก่อนกวนกวนไหมกวนไหม อ่ะโอเคไปเลย
ยังยัง
หนึ่งเอ้ย
เฮ้ยไม่ได้ว่า
ใจเย็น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 
ไม่รีบเหรอไม่รีบเหรอ
เม
แบกกันเตี้ยไปเลยกูไปเลย
รีบเลยรีบรีบ
รีบรีบรีบ
โอ้โหไปเลย
สิบสองทำอะไรวะลืม
สิบ
สอง
กระซิบกระซิบเออ
สิบสองกระซิบสองกระซิบ
สองอาทิตย์
อ่ะไปไปไปหนึ่งสาม
สอง
สี่
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
สิบ
สิบเอ็ด
ไอ้
จ้า กูใส่ยืดหูให้ขนาดนี้แล้ว
มันเอาไม่ได้
โอ้ my god
เราได้ทีเล็กแล้วครับ
เราได้ทีเล็กแล้วครับ
อ่ะพี่เวทเอาไปซื้อพี่
นี่คือ สิ่งที่ต้องซื้อในเซเว่น โหโคอาล่าโคลอน root beer สามเลซาวครีมโค้ก spicy เอ้ยไม่ใช่ Sprite Zero เป๊ปซี่ขวดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดมีเจ็ดรายการให้ตังค์มาร้อยเดียวจริงเหรอเนี่ย เฮ้ยมีมีเพิ่มอีกไหมนี่ร้อยเดียวจริงไหมเนี่ย
เดี๋ยวไปเบิกเอาพี่เดี๋ยวไปเบิก
โอ้โหเบิกอะเบิกตอนนี้เลยกูไม่เอาเป๋าตังค์มาโอเควันนี้นะครับหลังจากที่เมื่อวานก่อนโดนทำโทษไปนี่ซื้อของ นี่ซื้อของตามนี้ที่เซเว่นพร้อมกับน้องไดโนเสาร์ผมตั้งชื่อว่าน้องสมชาย The สมชาย the T-Rex ป่ะนี่เราไปเซเว่นฝั่งไหนฝั่งนู้นหรือฝั่งนู้น
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นพี่
ฝั่งนู้นป่ะ ไปไปไป แต่บอกไว้ก่อนว่าครั้งหน้าเนี่ยผมต้องไม่โดนอะไรแบบนี้อีกเดี๋ยวเจอกันเกมหน้าเดี๋ยวเจอกันเกมหน้า มา ถึงเซเว่นแล้ว อันนี้ใครเข้าไป
ก็พี่ไง
ไม่รู้ว่ากูเข้าไปใครเข้าไปกูน่ะน้องอิงป่ะช่วยพี่เมธดีกว่า ไป ให้เข้ามาก่อน โคอาล่า
โคอาล่า
โคอาล่าโคอาล่าน้องอิงรู้จักโคอาล่าไหมมีโคล่า
เป็นขนมเหรอ
ใช่ที่เป็นขนมนี่นี่มี
อ๋อ รู้แล้ว
นี่เปล่า
แต่มันไม่
มันมีช็อกโกแลตด้วยไม่ใช่เหรอ
นี้มันคือใช่แบบนี้ไหม
อ๋อ ใช่เป็นกระสอบเป็นช็อกโกแลตใช่ไหม
อ๋อช็อกโกแลต
ไม่มี
ไม่มี
ว้ายตาซิกอดแล้วเดี๋ยวจะเอาสตรอเบอรี่ให้มันไป ถ้ามันไม่กินเราก็จะได้กินไง
อ่าโอเคงั้น
แผนดี แผน <laughs> ถ้ามันไม่กินเราก็ได้กินไง อะไรต่อน้องเองโคลอนอ่ะนี่นี่นี่โคลอนอยู่นี่โคลอนอยู่นี่
โคลอนไปแล้ว อะไรอะไรอีก root beer สา
root beer สามอ่า
ม
root beer เป็นเครื่องดื่มน้องเอง root beer น้องเอง root beer
เลซาวครีมยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทอ่ะน้องเองลองหาพี่เมธหน่อยเดซาวครีม sour cream ให้พี่เปิ้ลช่วยหา แต่ตอนนี้พี่เมธหา root beer ไม่เจออ่ะ เพิ่งเจอละ
ซาวครีมยี่สิบบาท
โค้ก
root beer root beer เท่าไหร่
root beer สาม
สาม โอ้โหกลับยังไงเนี่ยเดี๋ยวนะ มี เสานายุ <laughs> แล้วเสาติดติดกระจก
เอาวันนี้ อันนี้ เฮ้ย
มีอะไรอีกคะหมดยัง
ครบแล้วนะ
อันอันนี้พี่เปิ้ลเอามาทำอะไร
โอเคน่าจะหมดแล้วไป
พี่เปิ้ลเอามาทำอะไรเหรอ
ไปจ่ายตังค์กันเถอะ
คนต้องเยอะ
อ๋อแท็กหน้า TrueMoney Wallet แล้วส่งมาให้ใหม่ได้ไหมคะพอดีว่ามันเกินเวลา
น้องงี้บอกแล้วนะน้องงี้บอกคนต้องเยอะกว่านี้
ถึงจะหา
ถึงจะหาแค่นี้พี่เม่นยังอายไม่พออีกเหรอน้องเอง ให้พี่เม่นอายกว่านี้อีกเหรอ ฮ่า โหเต็มไม้เต็มมือ เย็นน่ะน้องเอง เย็นมือไปหมดแล้วอ่ะ ตอนนี้มือชาไปหมดแล้วเย็น โอเคขอบคุณครับ โหร้อน เย้ ว้า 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 ว้า
เงิน
ว้า
กลับมาโดยสวัสดิภาพ
เย้ ภารกิจวันนี้ เสร็จสมบูรณ์ รอบหน้าใครจะถูกลงโทษนะครับ
รอบหน้าเอาเงินมาให้ครบด้วย
เออใช่
ลำบากจัง
<laughs> รอบหน้าใครจะถูกลงโทษมาดูกันนะครับ
ส่งจานเมแล้วค่ะเอาไปส่ง
เจอกัน
ฝากติดตามรีวิวของเราด้วยนะคะ ทุกวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามของเราสำหรับวิดีโอล่าสุดติดตามได้ที่นี่เลยค่ะ